กินนอแล้วเจ็บหัวเข่าไผเป็นคนว่า <laughs> ผมกินให้กินคัดมาหันเป็นอย่างเนาะมาครับมาครับมาครับ ว่าแล้วก็จัดเลยแกงนอใส่ปลาดุกครับผมวันนี้อยู่กับเบียร์บ้านทุ่งขอสุมา นอขอสุมาป่าขอสุมาเกียเหียซักบกน้ำสมุนไพรกรึ๊ดอันนี้เป็นนอสดเนาะครับเนาะได้มาจากกาดบ้านป่าตึงวันก่อนครับซื้อเห็ดฟางยอดฟักแก้วแล้วก็ผักละมาใส่เพิ่มครับสูตรนี้ผมจะใส่ปลาดุกด้วยนะครับเนาะปลาดุกก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างให้มันหอมๆก่อนครับจีหรือว่าย่างหมอกหน้ามันย่อยนี่เนาะเหมือนเราไปย่าลาบหล่นนะครับเนาะจากนั้นก็ตำเครื่องแกงก็จะมีเกลือหอมเตียมหอมแดงพริกแห้ง ถ้าตำเปิ้นแต่ละอย่างเนาะครับเนาะเบียร์บ้านทุ่งนี่นะ <laughs> ตำแล้วปประมาณใส่ชูรสอันนี้เป็นป่าห้าเนาะครับเนาะใส่ตามชอบเลยครับจากนั้นก็ตำศูนย์ส่วนผสมให้เข้ากันดีแหมรอบแล้วก็ตักผักออกไว้ที่แกงเมียงบะท่าตำแล้วเนาะครับเนาะเป็นครบเป็นครับหมอกอีก็ได้ตีแล้วเนาะกำนั้นก็มาจัดการกับนอกันต่อครับหักนอใส่ตีมันอ่อนๆไว้ก่อนนั้นได้แข็งเข้ากินมาได้ก็ปาดขวางครับจากนั้นตั้งหม้อขางใส่จะไคลงไปต้มรอให้น้ำเดือดระหว่างรอน้ำเดือดเขาก็จะมาตำนอเนาะตำนออย่างอี้ก็จะฮ้องว่าแกงหน่อไม้ตำนะครับแล้วหมอกหม้อก็ควัดใส่หม้อขางต้มจนมันหายขมหายหึงปุ่นเนาะไม่ใส่น้ำย่านางเหรอถ้ามักเก่ามาใส่เนื้อครับบ้านผมส่วนใหญ่จะบัดใส่ครับจะใส่น้ำปูแตนเอานะครับเนาะดำๆไม่ใส่ข้าวเบื่อเหรอบ้านผมไม่ได้ใส่นะครับเนาะกะถ้ามักเก่ามาใส่ก็ได้นะครับของกินล้ำอยู่ที่คนมักความฮักอยู่ที่เงินครับ <laughs> แต้วน้ำล้างคกเหียสักน้อยเนาะของดีขาดมาได้ล้ำกว่าผงชูรสกับน้ำล้างคกนี่ละครับบางคนมักขมมักหืนต้มนอไปกำเดียวก็ได้ครับจากนั้นก็ใส่เครื่องแกงที่เฮาตำไว้ลงไปคนใดมักแกงนอแบบหวานๆก็ต้มนอประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงป่ะนะของผมประมาณนี้ได้ตีแล้วเนาะจากนั้นก็จะใส่ปลาดุกย่างปลาดุกจีลงไปครับใส่ปลาดุกย่างปลาดุกจีมันก็จะช่วยเพิ่มความหอมความหนัวความมันเนาะจากนั้นก็ใส่เห็ดฟางเห็ดเฟียงลงไปเลยครับตามมาก็ยอดบะฟักแก้วนะครับเนาะยอดมะน้ำแก้วครับยอดฟักทองเตกมันจมน้ำเหี่ยสักน้อยสุดใต้ใส่ผักละครับผมเพิ่มความหอมอ้อยๆใส่ผักละลงไปแล้วก็หอมไปเจ็ดบานแปดบานบางบานมันก็จะใส่ใบกอมกอบางบานก็ใส่ใบหอมแย่ลงไปตัวแต่ว่าบ้านผมบ่มีครับวันนี้ใส่เต้าที่เฮาเสาะหาได้ก็พอแล้วครับจะล้อคือครัวครบกูอันปันยางมาได้แกงกันพอดีเนาะเอาเนาะมาครับได้ตีแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่จานป้าดที่โถหอมผักละขนาดใส่ปลาดุกจีก็จะมีความหอมความหนัวความมันแต่ๆครับแกงนอตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วตักน้ำปูใส่สักปากสักจ้อนี่เหมาะเนาะครับเนาะใส่น้ำปูมันก็จะหอมขึ้นไปเห็นนะครับเนาะเอาอาถ้าใครอยากได้น้ำปูตักมาหาผมได้นะครับน้ำปูบรรจุเก้าสิบกรัมห้าสิบบาทกะจะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบสนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยนะครับผมนี่นะเป็นคนมักน้ำปูขนาดมดติดละอ๋อมาปั้นข้าวนึงจำน้ำปูแล้วมากินกับพริกแดงล้ำแต่แต่ครับผมกินเป็นข้าวตอนข้าวแรงก็ยังได้เนี่ยครับว่าแล้วออมนี่กับมดมานี่แหมมะของเขียมเสียได้เอาข้าวนึงอุ้ยฮือมดเออนั่น <laughs> เขียมจะตายเนี่ยเบียร์บ้านทุ่งลูกกินแหม <laughs> แกงนอบ้านเฮาแกงนอใส่น้ำปูใส่เห็ดใส่ผักละแล้วก็ใส่ปลาดุกย่างไปตัวกินตอนอุ่นๆฮ้อนๆบอกได้คำเดียวครับว่าล้ำสุดยอดปลาดุกจีก็จะมีความหอมความมันล้ำกว่านี่บะมีแหมแล้วพอจนจบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมจิ้มเนื้อครับขอบคุณครับ